สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแส reaction นะครับ หนังที่ผมจะ reaction ในคราวนี้นะคือเรื่อง Black Ops นะครับผม
และเรื่องย่อคร่าวนะคะ ก็เกี่ยวกับหน่วยรบที่ชื่อว่า Hell's Bastard ที่ถูกส่งไปรบยังสงครามกลางเมือง แต่เหมือนกับกลุ่มเนี้ยเขาออกมาไม่ได้ โดยที่ถ้าเขาอยากจะออกเนี่ย เขาต้องกลับไปแก้เหตุการณ์ในอดีต ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไร
อืม
We all know what we agreed to, what we risk when we take a job.
รู้นะว่างานนี้มันมีความเสี่ยงอะ
แต่เราตกลงแล้วที่เราจะทำมัน
Who is she?
ฆ่าใครวะ
Prisoner, shackled in the back of the tent.
หน้ามึงเหมือน
อุ้ยเหมือนซอมบี้เลย
เออ
Clark, what was our mission?
Kill anyone in the camp.
mission เราคืออะไร
ฆ่าทุกคนในแคมป์
ฆ่าเลย ตะกี้น่าจะเป็นเรื่องราวในอดีตหรือเปล่า
อืม
I got a bad feeling about this.
ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เหมือนมาหลอกไว้เนี่ย เกี่ยว
It's not what I think it is.
ทีม
อืมทีมที่มีคำสาป
ทีมที่ถูกสาป
They call her the Prophet of Death.
เป็นคำทำนายเกี่ยวกับความตาย
This situation and what we did are connected. I always said I'd follow you into hell.
เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่
I just never thought you'd actually take us there.
อืมโดน
ฉันไม่เคยคิดเลยว่าพวกคุณจะเอาฉันไปที่นั่น
จะโดนล่า
Suicide Bomb เหรอ
ซี จี นี่มันแบบหลอกๆมาก
เออ
อยู่ข้างหลัง Black Ops
สำหรับเราก็ยังไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ คือตอนแรกเปิดเรื่องมาก็ดูเหมือนจะน่าดูนะ เพราะมันรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีหน่วยหน่วยหนึ่งที่ถูกส่งไปให้ฆ่าคนในแคมป์เนี้ย แต่ว่าความคาดหวังเราคือในแคมป์นั้นมันจะมีอะไรที่มันหลากหลายกว่านี้ แต่เท่าที่ดูจากในตัวอย่างอะเหมือนมีแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเป็นผีป่ะหรือเป็นซอมบี้ คนนั้นน่ะ เป็นแค่แบบตัวเด่นอยู่ตัวเดียว ตอนแรกนึกว่าจะแบบเป็นหมู่บ้านซอมบี้ เป็นหมู่บ้านผีหรืออะไรที่มันมีเรื่องราวมากกว่านี้
อืม
แต่อันนี้เหมือน เหมือนมันสู้อยู่กับแค่ผีตัวเดียวอะ
อืม
เออ ก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ แล้วในเรื่องของ
คือมันดูมันก็รู้เลยว่าแบบทำไมเลือดมันเต็มปากหรือว่ามันเป็นซอมบี้หรือเป็นผีอะไรหรือเปล่า แต่คือปฏิบัติการมันคือต้องฆ่าทุกคน แล้วพอฆ่าแล้วเนี่ยมันก็กลายว่าอาจจะไปยิงแม่มดหรือว่าฆ่าใครที่เป็นเหมือนกับพวก
อืม
คนเล่นของอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ในตัวอย่างมันก็บอกอยู่แล้วว่าโดนต้องสาปเลยกลับไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องสู้ แต่ก็คือสู้กับอะไร สู้กับผีเหรอ เออ แต่ถ้าจะสู้กับผีจริงๆแล้วมึงเอาปืนมาไล่ยิงผีระเบิดตัวตายพร้อมผีอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบ เออมันก็ค่อยดูไม่ค่อย make sense นะ เออมันก็แปลกๆอ่ะ
อืม
แล้วเพื่อนๆที่ดูตัวอย่างหนังเรื่องนี้เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนชอบดูหนังนอกกระแสนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครครับผมส่วนคลิปนี้ครับผมโอมครับ
ฝ้ายค่ะ
ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ